วิ่งวิ่งอยู่ในป้อมน่าสงสารนะออกจากบ้านไม่ได้เลยกลัวแม่ดุเหรอ ออกจากบ้านไม่ได้เลย
อะไรนะ อะไรนะ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ เอ่อ ผมได้ยินเหมือนมีหมาเห่าปะใช่ปะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม มึงห้าวเกินป่ะ เดี๋ยวผมให้ได้ยินเสียงมันในดิสด้วย ผมให้มันได้ยินเสียงมันใน Discord ด้วย ไอเด็กคนนี้นี่มันมันไม่ได้ว่ะทุกคนมันไม่ได้ว่ะ เข้ามาเร็วดิ มึงเข้ามาเร็วดิ มึงเข้ามาเร็วดิ กูอยากจะซัดมึงนะเนี่ย เฮ้ยมึงเข้าเร็วดิ รอรอฟังเสียง
สวัสดีครับใจติ๋ม
โอ้โหเฮ้ย มึงคิดว่ามึงเจ๋งมาจากไหนถึงมาท้ากูว่าเฮ้ยมึงคิดว่ามึงเจ๋งมาจากไหนวะ
บอกเลยนะว่าถ้ากูไม่มั่นใจกูไม่บุกมาถึงที่หรอกเว้ยเฮ้ย
ตัวอะไร Elsu ใช่ป่ะ Elsu ใช่ป่ะ
เออเอลโซเด้
จัดนะ จัดเลยนะ
วัดวัดปืนหน่อยว่าปืนมึงจะกี่นิ้ววะเฮ้ย
โอ้โหเชี่ยแป๊บนึงนะ โอ้โหเฮียก็ใหญ่อยู่อะ
ให้ให้เอาจริงกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห ขอแบบสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะสองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะ
แค่
อันนี้อันนี้เป็นศึกชิงศึกชิงคลิปของจริงทุกคนใครแพ้นี่คือต้องโดนโดนอับอายโดนอับอายทุกคนอัดคลิปเลยนะถ้าผมชนะมันนี่ทุกคนโพสเลยนะแบบว่าแบบเอ้ย KK แบบอ่อนจังอะไรเอาแบบดวลปืนดวลดวลซูมอย่างเดียวก่อนเปล่าเอาเอาแบบว่า ห้าม ห้าห้านาทีแรกเนี่ยห้ามห้ามยิงธรรมดาใส่กันยิงธรรมดาใส่คลิปอย่างเดียวถ้ายิงกันต้องซูม เฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนยิงเปล่านะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะเขายืนผมยืนเฉยๆเขายิงไม่โดนอ่ะ
กูจะยิงคีปเมื่อกี้
อ๋อใช่เหรอ
เออเอาจริงนะจริงนะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอ้กูไอ้กูเก็บเลือดได้กูเก็บเลือดได้ไม่เป็นไร
โอ้โหเก็บเลือดซะถือว่าถือว่าให้เก็บเลือดไปมันจะได้ดูสูสีกันหน่อย
เฮียกูเอากดห้าทีออกยิงแม่งเลยไม่โดน
ปืนมึงซื้อมาจากสำเพ็งปะกูถามจริง
ไอ้
เฮ้
อี
ย
อีเอ้ยไอ้ทีเอ้ย
นี่ของจริงอย่างนี้ของจริงอย่างนี้
ไอ้เค skin มึงโกงอ่ะ
โอ้โห skin มึงแพงกว่ากูอีก
ไม่ skin กูแพง skin กูมัน bug กูยิงไม่โดน
ต้องมาถึงไม่ใกล้อะถึงจะยิงกูโดนอ่ะ หืมหืมหืม
ไอ้สัสไอ้สัส
ไม่โดนด้วยไม่โดนด้วย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอาจริงได้แล้วใจติ๋ม
รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะ เดี๋ยวกูต่อให้กูยิงไกลๆเลย
ต่อให้เห็นกูก็ยิงมึงโดน
แล้วทำไมแม่งยิงไม่โดนทุกคนผมว่าผมว่า Elsu ผมแม่ง bug ว่ะ อันอันดับหนึ่งในสิบเหรอ เฮ้ยเชี่ยยิงโดนได้ไงวะ
อืม อืมเหมือนไส้
เอออู้พันสองนะพันสองนะเจ็บอยู่นะ
ให้ให้เขายิงโดนหน่อยครับเขาจะได้มีกำลังใจในการเล่นต่อไป
ดูดู
สงสารนะไม่ค่อยได้ยิงเลย
ยิงแบบ pro player
อะไรอ่ะ
ไม่โดนค่ะ ทำไมเลือดมึงเพิ่มเยอะวะกูไม่เข้าใจทำไมเลือดมึงเพิ่มเยอะวะ <laughs> มึงไม่มีเลือดเก็บทำไมเลือดเพิ่มเยอะวะ
ตอนนี้มึงเล่นอยู่มึงใส่แว่นป่ะกูถามหน่อยดิใส่แว่นสูงเหรอ
ไม่อันนี้กูใช้เท้าเล่นอยู่กูใช้เท้าเล่นไม่เชื่อไปดู stream ใช่ไหมทุกคนผมใช้เท้าเล่นอยู่
นี่ไงพูดมากเหรอสงสารกระสุนมึงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยยิงธรรมดาได้ยังไงอะโอ้โกงโกง
อ่ายิงคืนยิงคืนทีนึงยิงคืนทีนึง
โกง อ่าเอาคืนโอเคแฟร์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 
เลือดสงสาร
เฮ้ยกูรู้สึกอุบาทมากที่กูเก็บเลือดทุกดอกเลย <laughs> เฮ้ยพี่พี่จอยพี่จอยต้องเชียร์พี่จอยเชียร์ผมใช่ไหมพี่จอยเนี่ยเคไม่มีใครเชียร์มึงสักคนในทั้งเพจกูไม่มีใครเชียร์มึงสักคนเลย
เฮ้ยจริงเหรอกูเห็นแต่ชื่อ
เออ
KK นะ
เขาบอกว่าใจร้าวใจร้าวใจร้าวเคเคอ่อนเคเคอ่อนอ๋อกูรู้แล้วทำไมมึงเห็นกูเออกูลืมกูลืมปักวอร์ดว่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรไม่มียิงธรรมดาไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยอย่าโลกดิเราอย่าโลกดิ
เอาจริงยัง
ไอ้ยิงให้โดนเลย ดู โอ้โอ้ตัวมันยิงโอ้
เอาแล้วนะเอาแล้วนะหมดเวลาอ่อนข้อให้แล้วนะ
มามาห้านาทีละห้านาทีละเอายิงเอายิงธรรมดาเลยมา ได้เวลาตายมึงแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยจะเกือบโดนกูแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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  มา อ้าวถอยเลยกลับเลยกลับเลยโอ้กลับเลยกลับเลยพี่เคอยู่ไหนครับพี่เคอยู่ไหนครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าปืนใครแรงมันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยด้วย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรใครอยู่พออะไรมาไปไหนอะพวงอะไรมึงดีไหมเหรอเฮ้ยไปไหนเนี่ย
ไม่กลับหรอไม่กลับหลับนะ
โหง่วงว่ะเฮ้ยบางทีกูก็อยากนอนอ่ะ ทำกูนอนหน่อยดิ ทำกูนอนหน่อยดิทำกูนอนหน่อยดิ เฮ้ยเคทำกูนอนหน่อยอย่าวิ่งกลับไปนอนเองดิไม่เอา
ฝนอาจเป็นหวัดแต่คนที่โดนหมัดอาจจะเป็นมึง
ไอ้ แต่คนที่โดนลูกกระสุนนั่นน่าจะเป็นมึงแหละ
เอาวิ่งเอาหางกระตูดอู้อู้อู้
อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะอยู่ก็ตายสิ
อู้ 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 อะไร
เฮ้ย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 
อะไร เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงปะเสียงร้องแบบ
เคนี่ stream กูนะเคมึงให้กูชนะดิมึงชนะกูไม่ได้เหี้ยมึงบ้าเปล่า เฮ้ยทำไมมึงยิงแรงกูวะอันนี้ทำไมมึงยิงแรงกูวะ อ๋อเอ้ยอ๋อกูว่าเลือก rune ผมว่าน่าเป็น rune แน่เลย
เวลาหวัดเว้ย อุ้ยอุ้ยยิงลมคมกริบอะหมายถึงมึงอะ
รอก่อนนะรอก่อนนะทุกคนเราไม่พูดเยอะครับเราเราเน้นสมาธิครับสัตว์นี่นี่ก็แม่นจังเลย ถอยก่อนค่ะถอยก่อนค่ะเออน่าน่าเป็น rune ทุกคน
มาดิ มาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อยเข้าใจแหละความพยายามที่อยากจะยิงให้โดน
เอาไปไหนเอาไปไหนเราเราเราไปไหนเรา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เราไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พูดซะเยอะเลยเฮียไปไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะป๊อปแตกกันนะป๊อปแตกกันนะ
ให้กูยืนนิ่งๆให้ปะ
เอออ่ะยืนสิอ่ะยืนสิอ่ะยืนสิมึงยืนสิมึงยืนสิมึงอยากยืนมึงยืนดิ
ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอเนี่ยสู้กับมึงอะ
เช็ดโคกเฮ้ยนี่มันแม่นว่ะทำไมมันฝึกมาจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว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 เยอะไปละเยอะไปละ
โอ้ ย อุ้ยร้อง
เยอะไปละเยอะไปละ
ร้องเลยอ่ะ
อุ้ยเชี่ย เช็ดโคกแรงสัตว์
อุ้ยกลับบ้านเลย
แรงสัตว์แรงสัตว์แรงสัตว์
กลับบ้านเลยโอ้ครับน้อนๆทุกคนก็ดูไว้นะฮะเพจใจติ๋มอ่ะ เฮ้ยตอนที่มึงหนึ่งหนึ่งนี่มึงเคยชนะใครบ้างปะ
เช็ดโคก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 
วิ่งวิ่งอยู่ในป้อมน่าสงสารนะออกจากบ้านไม่ได้เลยกลัวแม่ดุเหรอ ออกจากบ้านไม่ได้เลย
อะไรนะอะไรนะ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ เอ่อผมได้ยินเหมือนมีหมาเห่าปะใช่ปะ อะไรบ๊อก
กูโดนป้อมตีเหรอ
อะไรอะไรบ๊อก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 ไม่รู้ดิมึงก็ลองดู damage ดิกูว่าไม่มี damage ป้อมนะกูว่าไม่มีนะ
อีป้อมมันตีทุกคนป้อมมันตี
พูดงงปะ
ตี
มันไม่จำเป็นต้องพูดเยอะไว้ทุกคนคือแบบก็ก็แค่นี้
ป้อมมันตีกูเมื่อกี้กี่ดอกก็ไม่รู้
เอา เอาใช่เหรอใช่เหรอจริงเปล่าจริงเหรอ
โอ้โหอย่างแรง
เอาเหรอใช่เหรอเงียบกิ๊บเงียบเมื่อกี้เงียบกิ๊บเลยแบบ แบบซ่า อ่ะไม่ไม่พูดไม่พูดอะไรต่อเพื่อนไม่พูดอะไรต่อ
แป๊บนึงแป๊บนึงติดติด cooldown skill ปากอยู่
อันอันนี้อันนี้สรุปคือมึงเอาจริงถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือยัง
กูมา
อันนี้อันนี้ร้อยยัง
เดี๋ยวกูจะเพิ่มให้หน่อยแล้วกันเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าแล้วแล้วถ้าถ้าถ้าตอนแพ้มันจะเพิ่มไหม เอาเฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยไปไหนเพื่อนไปไหนอะไปไหนอะเฮ้ยไปไหนเรา
ทำไมแรงวะ
เฮ้ยกลับมาดิเฮ้ย ป้อมแตกนะไม่กลับไม่มาป้อมแตกนะ ไม่ออกมึงไม่ออกหมอมึงไม่ออกหมอ มึงไม่ออกมาหอ
มึงนี่ใจเย็นดิ
เฮ้ยคือแบบ
มาเด้มาเด้มาเด้ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
นี่สินะหัวเราะที่หลังดังกว่าพี่ผมผมไม่จำเป็นต้องหัวเราะพี่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เหมือนเวลาเราแบบหายใจธรรมดาแค่นั้นแหละ ผมเดินไปตีป้อมเลยไหมทุกคนอันนี้อันนี้ทุกคนอยากดูป่ะผมแบบเดินไปตีป้อมเลยวะ
เฮ้ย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 
เอาป่ะ แบบว่ามันจะได้แบบว่า
ไม่เอาดิมันอยู่แมนๆคุยกันดิ
คือคือเกมนี้มันชนะที่ป้อมอะมึงเพราะว่าถ้าสมมติว่ากูเผลอตายขึ้นมามึงก็ไม่รอให้แบบมึงคะแนนนำกูหรอกมึงก็เดินไปตีป้อมกูแตกอยู่ดี
เฮ้ย
เอ็ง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  เค ว่ามึงโหดเกินว่ะจริงๆนะจริงๆกูว่ากูสู้มึงไม่ได้ว่ะ กูกดยอมแพ้แล้วกันกูว่ากูสู้มึงไม่ไหวว่ะทุกคน โอ้ยเคโหดเกินผมไม่กล้าสู้ต่อเลย โอ้ยเคโหดเกิน เชี่ยเคใช่ไหมกูสู้มึงไม่ได้จริงโอ้ย
กูน่าจะฆ่ามึงตั้งแต่ตอนที่กูฆ่าได้
โอ้ แพ้เฉย เฮ้ยเฮียกูไม่กล้าสู้มึงต่อแล้วว่ะกูแพ้มึงแล้วว่ะไม่สู้ต่อได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้กูให้มึงเลือกตัวมั่นใจมึงเลยมา
เชี่ยมันเสีย self มึงกูแบบกูขนาดกูฆ่ามึงสองศูนย์อะแต่กูแบบแต่กูแพ้มึงอะกูกูเสีย self มากเลยนะเว้ย
เฮ้ยเพื่อนๆก็ที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้นะว่าเชิงใครหนากว่ากัน
มึงโดนสองศูนย์มึงยังอักเชยอีกเหรอกูถามจริง มึงสองศูนย์เนี่ยดูดิทุกคน damage เก้าหมื่นหนึ่งเนี่ยมันทำเพื่ออะไรมันทำเพื่ออะไรบอกผมทีดินะมันทำเพื่ออะไร
เลย
อ่ามีมีมีใครเมื่อกี้มีใครกดอัดคลิปไว้ไหมทุกคนมีไหมนะ มีไหมพี่อังพี่จอยพี่อังพี่จอยช่วยบอกทีซีพี่ว่าใครอ่ะคือของจริงระหว่างผมกับมัน ทุกคนพิมพ์สิครับว่าใครอ่ะ
ไม่หรอกทุกคนผมเข้าใจแหละว่าช่องใจร้าวปกติก็โดนลูกเพจตบอยู่แล้วไงผมก็เลยแบบว่าอยากให้มันมีกำลังใจในการ
ของจริง
stream มากขึ้น